สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดูการใช้แร่ภูเขาไฟตราใบหยกนะครับร่วมกับปุ๋ยเคมีครับ ขณะนี้ใช้ในการรองพื้นปลูกมันสำปะหลัง โดยจะใช้ในอัตราส่วน แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยก 1 กระสอบ 25 กิโล กับปุ๋ยเคมี 10 กิโล ทำการเทแร่ภูเขาไฟใบหยกลงในภาชนะที่เตรียมเอาไว้ 1 กระสอบนะครับ ตามด้วยปุ๋ยเคมี 10 กิโลที่เราได้เตรียมเอาไว้ โดยจะเป็นสูตรใดก็ได้นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก่อนจะนำไปหว่าน คุณสมบัติของแร่ภูเขาไฟใบหยก จะเป็นตัวไปช่วยละลายปุ๋ยเคมี อีกทั้งยังมีทั้งธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรอง ครบจบในถุงเดียว มาถึงขั้นตอนการหว่าน ไร่ละ 25 กิโลโดยประมาณ พอเราหว่านได้สักพัก เริ่มเหนื่อย เราก็ทำการเดินเข้าร่ม เพื่อพัก สุดท้ายนี้แร่ภูเขาไฟใบหยก สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิด และไม่มีสารเคมีจบ